วันนี้มาทดสอบสนามสไลด์ของ BYD ขับรถ drift สไลด์กัน โอ้โหโหดสุดๆ เป็นยังไงไปดูเลย ซีร่า ลูกหมากคุณภาพสูงเพื่อทุกสภาพการขับขี่ ลูกหมากซีร่าชัวร์กว่าทุกเส้นทาง มีจำหน่ายในร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วไป สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาทดสอบสนาม BYD ในจุดที่ สาม นะครับ วันนี้จะมาทดสอบในสนามพื้นผิวแรงเสียดทานต่ำ คือตรงนี้จะมีอยู่ สอง จุดหลักๆนะครับ จุดแรกเนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่เขาเอารถมา drift โชว์นะฮะ แต่จุดเนี้ยเราจะไม่ได้ทดลองขับนะ จะเป็นการทดลองขับโดยผู้เชี่ยวชาญของ BYD นะครับเขาจะลองมาขับดูสไลด์โชว์พวกเรานะฮะ แต่ก็มาดูจุดที่สองนะฮะ อันนี้อยู่ในจุดเดียวกันนี่แหละครับ อีกจุดหนึ่งเรียกว่า Ice Simulation นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นการจำลองพื้นผิวหิมะแล้วก็น้ำแข็งนะครับ แล้วเราจะได้ทดลองขับทดลองนั่งกันดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ารถเนี่ยสไลด์กันไปนะฮะ ระบบความปลอดภัยของ BYD เนี่ยเอาอยู่ขนาดไหนนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าโอ้โหสไลด์กันยับแบบสุดๆเลยนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ station นะฮะ station นี้ก็จะเป็น station ที่เขาอ่าลื่นไถลรถให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเดนซ่านะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเดนซ่า ตอนนี้มาแล้วพี่ ยังโหด โอ้โห แบบแรงนะ เป็นไง เด็ดจริงนะ โอ้โห อ่า ครับ เป็นไงฮะทุกท่านฮะ BYD สนามทดลองสนามแข่งของ BYD นี่คือสนามจริงๆนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ผมขออนุญาตไล่เรียงให้ฟังก่อน station แรกที่เราไปอ่ะ เป็น station ที่ใช้ความเร็วนะฮะ ทางด้านของ BYD ยกล้อโชว์นะฮะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะเพื่อนสมาชิก ยกล้อโชว์จริงๆ ยกสี่ล้อเลย โอ้โห สุดนะฮะ แล้วมา station นี้นะฮะ ปัดท้ายโชว์ทุกท่าน เป็นไง โอ้โห ปัดท้ายโชว์อีกแล้ว เป็นไงทุกท่าน โอ้โห เป็นไงฮะ เป็นไง เดี๋ยวจะหาว่าไม่โหดนะฮะ station แรกยกล้อโชว์ยกสี่ล้อเลยนะครับ ตอนนี้ปัดท้ายโชว์นะ เดี๋ยวดูเขาจะโชว์อะไรอีกนะ อ่า ยังไม่หมดละมั้ง นะฮะ อ่า ตอนนี้ก็เนี่ยที่เห็นที่พี่ๆสื่อน่าจะตกใจกันนะ นี่เป็นสนามใหม่นะครับย้ำอีกทีนะ นี่เป็นสนาม อ่า นี่เป็นสนามใหม่ของทาง BYD เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามูลค่าของการก่อสร้างเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็จะโทรอะไรอีกนะมาอีกแล้ว มาอีกแล้วฮะ โอ้โห เป็นไงฮะ โอ้โห โอ้โห นะฮะ นี่มัน Drift King ชัด โอ้โห คุณพระ อ๋อ อ่า นี่ก็เป็นเสียงโห่ร้องของชาวประชาไทยนะฮะ ที่แบบ โอ้โห คุณพระจริงๆ นะ ที่โหดขั้นสุดเลยนะครับ ทางด้านของเดนซ่านะฮะ เอ่อ ทางด้านของเดนซ่าเนี่ย เอามาสามคันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะฮะ ว่ามาการมาสามคันจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้มาสามคันแล้วนะ
คิดถึงเมมกันด้วยนะแบตเตอรี่
นะฮะ อ่า มาดูกันนะฮะ สามคันเขาจะไปกันยังไงนะฮะ
ถอยมาถอยมาทุกคน
นะฮะ นะฮะ
สามคันนั้นหลุดไม่คุ้ม เรามาดูกันนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรกันต่อ
นะฮะ ก็วิ่งมาเบาๆให้เราแบบรู้สึก ชิวๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยผมว่าน่าจะไม่เบาละ
ไปกันต่อค่ะ ทีนี้มาสามคันเลยนะคะ ไปไหนคะ ไปไปดูรถ ดูความแบบอลังการของเขา
หันหน้าโชว์เลยฮะ สามคันนะ โอ้โห โค้งโชว์ตรงกลาง โชว์คันนี้ด้วยนะฮะ โอ้โห โอ้โห ทุกท่าน โอ้โห อ่าลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้ว นี่ Drift King แล้วนะฮะ โบกมือหน่อยฮะ โบกมือหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศ station ที่สองนะฮะ station ที่สองก็ต้องว่า โอ้โหค่อนข้างจะเร้าใจแบบน่าดูเหมือนกันเพื่อนสมาชิกครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดู station ถัดไปกันนะครับ ดูว่ามีอะไรกันต่อเดี๋ยวไปกันครับ ตอนนี้เรามาถึง station นี้นะฮะเพื่อนสมาชิกครับนี่ฮะทางด้านหน้าก็เป็น station ที่ต้องบอกว่าอ่าเอามาโชว์ให้ดูนะฮะว่าการลื่นเขาจะเป็นยังไงเขาจะลองขับให้เราดู สาม รอบนะครับ รอบแรกเนี่ย อ่ารอบแรกเนี่ยก็จะเป็นอ่าการขับแบบอ่าไม่ได้เปิด อี เอส ที นะฮะก็คือปล่อยไถลไปเลยอย่างที่เราเห็นตะกี้นี่นะนะฮะอ่าอันนี้ก็ก็ขับมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
Keep forty kilometer per hour. Okay, forty. Uh, keep forty kilometer per hour. And then when we re
ลองดูนะฮะว่าจะไปยังไงนะฮะมาด้วยความเร็วเยอะๆแบบนี้นะฮะ นะฮะ โอ้โหไถลไปเลยนะครับ อ่านะฮะ อันนี้เป็นการจำลองอ่าสนามเป็นอ่าหิมะอะไรแบบนี้นะฮะที่แบบถนนลื่นๆนะฮะ อ่านะไถลไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบ drift นะฮะใครเป็นสาย drift สายอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะชอบนะอะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรารอบดูนะฮะ ก็จะมีการเปิด อี เอส ที ให้เราดูนะครับ การแบบว่าเปิดอ่าเปิดโหมดที่ ที่จะเป็นโหมดปลอดภัยของเขานะฮะ นะฮะ อี เอส ที มาลองดูนะฮะ
ลองสังเกตค่าแตก
อันนี้ถนนลื่นมาก ไปไงฮะ โอ้โหนะฮะล็อกเลยนะฮะ
ตัวรถ
ก็คือสรุปนะฮะ ตอนแรกเนี่ยที่เขาขับให้เราดูนะครับ ก็จะเป็นการขับแบบอ่าไม่ได้มีอะไรช่วยนะฮะ ปิด อี เอส ที ไว้ อี เอส ที ก็คือการระบบการช่วยสไลด์นะครับ จากที่ดูตรงนี้นะฮะก็จะมีการทดลองอยู่ สอง รุ่นนะครับ อยู่ด้านผมข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นอ่า BYD อ่า Seal ห้า แล้วก็ Seal หกนะฮะ รถโหดทั้งคู่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆสื่อไทยนะครับนะฮะทดลองขับกันทั้งสองคันนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยเราจะไปทดลองขับกันดูนะ ว่าการเปิดโหมดนะครับที่เป็นโหมด อี เอส ที นะครับแล้วก็ไม่มีโหมด อี เอส ที เนี่ยความเสถียรของตัวรถนะฮะใน Ice Track เนี่ยการลื่นไถลนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับอาทีนี้เราจะมาลองทดลองขับนะฮะเป็น Ice Track นะครับแต่ว่าผมจะขับอยู่ สอง รอบนะฮะก็จะสาธิตสองรอบก็คือตอนแรกเนี่ยก็เป็น อี เอส ซี นะฮะอ่าตอนนี้จะเป็นอ่าตัวที่เป็น on อยู่นะครับก็คือเขาจะเปิดอัตโนมัติให้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มาปรับตรงนี้นะครับเขาจะเปิดให้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน อี เอส ซี ตัวที่เป็นอ่าเปิดเอาไว้นะฮะเปิด อี เอส ซี เอาไว้เนี่ยรถจะไม่เลื่อนไถลนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ Let's go.
Let it go.
เนี่ยอ่าลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ อี เอส ซี นะฮะใช้ความเร็วค่อนข้างจะ สูงนะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะครับ อันนี้ อี เอส ซี เปิดอยู่นะครับอ่ารถก็จะ ไม่ลื่นไถลนะครับ นะไม่ลื่นไถลมากนะครับ อ่าแต่คือต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้นะฮะเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นตรงนี้ไหมฮะจอ อี เอส ซี เนี่ยก็คือเขาจะเปิดให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดอีกโหมดหนึ่งก็คือเราไม่ปรับ อี เอส ซี นะ อี เอส ซี ก็คือเราต้องมาปรับตรงนี้นะให้เป็น off นะครับ off ก็คืออ่าจะรถเนี่ยจะสามารถลื่นไถลได้นะครับอ่าลองปรับดูนะฮะนี่ก็ลองปรับเห็นนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะลื่นไถลได้นะครับสำหรับคนที่ขับเก่งๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ารถก็จะ drift ได้นั่นเองนะครับ พอรถ drift ได้เนี่ยอ่าก็ก็จะมีความปลอดภัยอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือว่าใครอยากจะสนุกอยากจะไป drift อยากจะอะไรก็ลองดูนะครับ แล้วมาลองดูความแตกต่างของ อี เอส ซี นะครับ ระหว่างที่เปิดกับปิดจะเป็นยังไงนะครับอ่าอันนี้จะลื่นได้นะครับ จะไถลได้นะครับอ่าลองดูว่าจะลื่นได้ขนาดไหนนะครับ มาแล้วฮะลื่นเลยนะครับ ทีนี้ โอ้โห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 เนี่ยฮะเป็นไงฮะพอเปิด อี เอส ซี ปิด อี เอส ซี โอ้โหตายแล้วฮะลื่นไถลไปสุดเลยนะครับ เนี่ยฮะโอ้โหนี่ความแตกต่างเยอะมากนะครับ ในตอนแรกเนี่ยอ่าที่มี อี เอส ซี นะฮะขออนุญาตบอกนี้ที่มี อี เอส ซี นะครับรถจะไม่สามารถลื่นไถลได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปิดโหมด อี เอส ซี เอาไว้นะครับรถจะลื่นไถลแบบตะกี้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าอ่าเราก็เปิดไว้ตลอดแล้วกันสำหรับรถ BYD นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าเป็น Ice Track นะครับ จะเป็นสถานีทดสอบการลื่นไถลนะครับ